สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กรุงเทพมหานครเชิญชวนร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง ณ คลองโอ่งอ่าง สร้างจุดสนใจด้วยกระทงลอยฟ้าและชมงานศิลปะบนกำแพงริมคลองโอ่งอ่างค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีเปิดงานตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชีวิตริมคลองโอ่งอ่างงานลอยกระทงคลองโอ่งอ่าง ณ บริเวณคลองโอ่งอ่าง เขตพระนครและเขตสัมพันธวงศ์ และงานโอ่งอ่าง Water and Color ณ ชั้นหนึ่ง อาคารรวมทุนไทย ฝั่งริมคลองโอ่งอ่าง เขตสัมพันธวงศ์ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวว่า คลองโอ่งอ่างเป็นที่ที่จัดงานลอยกระทงเป็นที่แรกๆ เป็นจุดที่คึกคัก ร้านค้าก็เป็นคนในพื้นที่ ซึ่งเราเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน นอกจากนี้งานอีกด้านของคลองโอ่งอ่างยังมีงานวาดรูปบนกำแพง ฉายภาพกระทงฝีมือศิลปินลอยขึ้นผนัง เราพยายามมีงานและกิจกรรมที่หลากหลาย ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันจัดงานลอยกระทงขึ้น และขอให้เกิดเศรษฐกิจที่ดีในชุมชน ชุมชนมีความเข้มแข็ง พัฒนาอัตลักษณ์ของตนเองได้ ซึ่งจะทำให้คลองโอ่งอ่างอยู่ได้อย่างยั่งยืนที่สุด เราไม่อยากเอาเงินมาจัดอีเวนต์แล้วสุดท้ายก็เงียบหายไป คลองโอ่งอ่างต้องพัฒนาอัตลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาให้ได้ ว่าตัวตนของชาวโอ่งอ่างคืออะไร เหมือนกับหลายย่านที่ประสบความสำเร็จ กรุงเทพมหานครเองเป็นผู้สนับสนุนและจะช่วยดูแลช่วยกันก้าวเดินต่อไป ในส่วนของงานโอ่งอ่าง Water and Color Festival เป็นโครงการในฝันเป็นการพยายามค้นหาตัวตนว่าอะไรคือคลองโอ่งอ่าง และอะไรคือจิตวิญญาณของคลองโอ่งอ่าง จึงเริ่มจากคนในพื้นที่ก่อน เรามี Little India มีสะพานเหล็กที่ขายของเล่น งานศิลป์เราก็คิดถึงเพาะช่าง แต่เรายังไม่มีถนนที่เป็นสตรีท มีศิลปินมาวาดรูปเหมือนต่างประเทศเป็นศูนย์รวมงานอาร์ต มีแกลเลอรี่ริมถนนที่ศิลปินนักศึกษาสามารถนำภาพมาวางโชว์ได้ จึงอาศัยคลองโอ่งอ่างเป็นที่ที่ให้พวกเรามาปล่อยของกัน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ให้คนมาเดินเล่นริมคลองโอ่งอ่าง ชมผลงานของศิลปิน ได้ทานอาหารของคนในชุมชน พายเรือคายัก ทั้งนี้คลองโอ่งอ่างจะอยู่ได้อยู่ที่พวกเราไม่ใช่กทม ขอให้มีความสุขกับเทศกาลลอยกระทงปีนี้ งานลอยกระทงคลองโอ่งอ่าง โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชีวิตริมคลองโอ่งอ่าง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา บริเวณริมคลองโอ่งอ่าง ตั้งแต่สะพานภาณุพันธ์ถึงสะพานหัน โดยในงานมีกิจกรรมการออกร้านจำหน่ายสินค้าจากร้านค้าในพื้นที่เขตพระนคร กิจกรรมการพายเรือคายัก เรือปั่นเป็ด ดนตรีไพเราะ และการแสดงบนเวที และกิจกรรมการลอยกระทงในเทศกาลวันลอยกระทงค่ะ ในส่วนของงานโอ่งอ่าง Water and Color Festival จัดระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ คลองโอ่งอ่าง ตั้งแต่สะพานภาณุพันธ์ถึงสะพานดำรงสถิต พบกับกิจกรรมกำแพงศิลปะ โอ่งอ่าง Water and Color Art Wall ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร กระทงลอยฟ้าภาพฉาย Projection Mapping ของกระทง ขึ้นบนกำแพงอาคารสูง สิบสอง ชั้น กิจกรรมศิลปะเพ้นโอ่งบนกำแพงในสไตล์ของตัวเอง ทำนายดวงชะตาจากโอ่งใบโปรดที่เลือก วาดภาพสดโดยศิลปินหลากหลายสไตล์ เวิร์กช็อปงานศิลปะมากมาย เช่น ทำพวงกุญแจ วาดโปสการ์ดกระทง และตลาดนัดงานศิลป์ ตลาดรวมงานศิลปะและงานคราฟต์ พร้อมร้านค้าจากชุมชนมากมายค่ะ